นะฮะไป
ครับผมสุพจน์ชอบชื่นนะครับ อยู่บ้านวังอีแอน หมู่ 8 ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จันทบุรี ตอนนี้ทุเรียนที่มันมีปัญหาคือว่าเป็นโรคใบติด กับราสีชมพู ผมได้ใช้คู่หู 3 วันฉีดใช้มาเป็นเวลา 1 เดือน ตอนนี้ ใบก็คืนมาเป็นปกติแล้วนะครับ ใบสวยใบมัน ใบยาวกว่าเดิม ก็ เป็นที่น่าพอใจ กับ ผลิตภัณฑ์คู่หูคู่นี้นะครับ
กี่เดือนนะฮะกี่เดือน
ตอนนี้ทุเรียนของผมนี่อายุ 3 ปีกับ 3 เดือนครับผม
โอ้ตกสูง ตกสูงมากเลย3 ปี
ครับ 3 ปีกับ 3 เดือน
3 ปี 3 เดือน ตอนมาที่แรกเนี้ย โทรมนะฮะโทรมมากเลยนะ แต่ตอนนี้
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นโรคใบติด แล้วก็
อืม
หลังจากฉีดยาแก้โรคใบติดมาได้ สัก 15 วัน แล้วก็ใช้คู่หูเป็นตัวฟื้น ในการทำใบ
อืม
แล้วก็ดึงใบกลับมา
อืม อืมนี่ใบก็
ใบจะสวยใบมัน
ค่อนข้างสวยเลย ประมาณนี้ ก็เป็นลูกค้าคู่หูแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นตัวแทนด้วยฮะ ประจำอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตรงนี้คือหมู่บ้านวังอีแอน
อ๋อเป็นตัวแทนเลยนะก็
ครับผม
ใครสนใจสินค้าก็ วิ่งมาได้นะที่บ้านพี่สุพจน์
ครับผม
ครับครับผม